สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับหากอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครับสามารถแอดไลน์ที่ใต้คลิปเริ่มต้นกันที่วิเคราะห์ฟุตบอลเอฟเอคัพเลสเตอร์พบวัตฟอร์ดศึกเอฟเอคัพรอบสามครับระหว่างเลสเตอร์พบวัตฟอร์ดคืนวันเสาร์ที่แปดมกราคมนี้คิกออฟเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่าสี่ทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดผ่านบีกินสปอร์ตทูสภาพความพร้อมของสองทีมครับเริ่มจากฝั่งของเลสเตอร์ตอนนี้นะครับพวกเขามีปัญหาใหญ่สำหรับการป้องกันและก็เกมรุกใน เอฟ เอ คัพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยมีเวดดี้โฟโฟนาริคาโรเปเรราไรอันเบอร์ทานซักลาเซนซูจอห์นนี่อีแวนและก็เจมส์จัสตินโดยได้รับบาดเจ็บและพวกเขาเนี่ยต่างมีผู้เล่นในแนวรับของเลสเตอร์นั้นรวมถึงดานิเอลมาตีที่ไม่สามารถร่วมการแข่งขันให้กับเลสเตอร์ได้เนื่องจากตอนนี้นะครับเขาเล่นให้กับแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส่งผลให้วิเฟเอเนดีต้องมาเล่นในการป้องกันเนื่องจากผู้เล่นในการป้องกันได้รับบาดเจ็บอย่างไรก็ตามครับที่ผ่านมายานิกเวสเตอร์การ์ดไม่ได้มีส่วนร่วมกับเลสเตอร์และคาดว่าเขารับโอกาสจากเลสเตอร์เนื่องจากผู้เล่นในการป้องกันได้รับบาดเจ็บเนื่องจากตอนนี้นะครับเขาในฐานะกองหลังอาวุโสนะครับรวมถึงวิเฟตเบนโควิดที่สามารถลงเล่นให้กับเลสเตอร์เป็นครั้งแรกในรอบสองปี ในเกมที่เลสเตอร์พบกับวัตฟอร์ดครับในเกมนี้คาดว่าอาเยโซเวเรสจะลงเล่นในฐานะกองหน้าของเลสเตอร์และคาดว่าเจมส์เมดิสันนะครับน่าจะฟิตพร้อมเผชิญหน้ากับนอริชซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้หากว่าการแข่งขันของพวกเขานะครับไม่ถูกเลื่อนออกไปดังนั้นในเกมนี้แน่ใจว่าฮาบิบรานเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับโรเจอร์หรือไม่ทางฝั่งของวัตฟอร์ดนั้นเอมานูเอลเดนิสครับไม่รับการแข่งขันกับไนจีเรียสำหรับทีมชาติแอฟริกันครับออฟเนชั่นและก็วัตฟอร์ดยืนยันว่า อิสมาเลียชาครับ อาจจะไม่ได้ลงเล่นให้กับเซเนกัลอย่างไรก็ตามครับอดัมมาซิน่าวิเฟตพรูฟเอกองส์และก็อิมรามูซาครับได้เดินทางไปที่แอฟริกาคัพออฟเนชั่นแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเดนิสถูกเปลี่ยนตัวออกมาในครึ่งแรกครับในเกมที่พบกับสเปอร์หลังจากที่เขารับบาดเจ็บเล็กน้อยและก็เคลาริโอรานิเอรีครับไม่เสี่ยงที่จะใช้เขาต่อไปเนื่องจากเดนนี่โรสนะครับติดใบแดงแล้วก็มาซ่านน่าจะออกไปเล่นให้กับทีมเอ็นคูลูครับกลับมาฝึกซ้อมให้กับทีมได้แล้วเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะครับและก็สามารถปรากฏตัวครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนส่วนแดนสคอตลิงครับกลับมาร่วมการแข่งขันในครั้งแรกตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนการคาดการณ์เกมนี้เนื่องจากว่าทั้งสองทีมนะครับต่างมีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เล่นที่ไปเยือนแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรวมถึงการติดโควิด สิบเก้า นั่นทำให้เลสเตอร์นะครับไม่ลงเลยนะตั้งแต่เอาชนะ liverpool เมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาและการแข่งขันนอริชซิตี้ในวันปีใหม่ถูกเลื่อนออกไปในขณะที่วัตฟอร์ดยอมรับว่าพวกเขาแพ้ติดต่อกันมาหกนัดหลังจากที่จบการแข่งขันกับสเปอร์แต่เลสเตอร์นั้นเอาชนะหกนัดรวดดังนั้นในเกมนี้คาดว่าเลสเตอร์จะเอาชนะวัตฟอร์ด สองศูนย์ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ